มาแล้วจ้าเมนูเด็ดของเราวันนี้นะคะ ต้มยำปลานิลแซ่บๆค่ะ ออเดอร์ สี่สิบ ถุงนะคะ พร้อมแล้วเราจะมาลุยกันเลย มาดูวัตถุดิบก่อนนะคะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกจินดา มีพริกทอดด้วยนะคะ แล้วก็มีต้นหอม ต้นหอมผักชีฝรั่ง มะขามเปียก หัวหอม แล้วก็มะเขือเทศ แค่นี้เองวัตถุดิบของเราง่ายๆค่ะ หาได้ในครัวเรือน แล้วก็มาดูนะคะว่า ดูเนื้อปลาของเรา ปลานิลของเรานางเอกของเรื่องนี้เลยค่ะ ดูเนื้อปลานิลจุกๆสดๆใหม่ๆ ถ้าไม่สดเราไม่เอามาทำนะคะ มันไม่อร่อย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต้มน้ำนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า ต้มเครื่องเทศให้หอมๆเลย เพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาว กลิ่นปลา ถ้าเราต้มปลาถ้าน้ำไม่เดือดมันจะมีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ไป แล้วก็ต้มน้ำให้มันเดือดนะคะ แล้วก็ต่อด้วยมะเขือเทศ หัวหอมแดง มะขามเปียกใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกมันจะทำให้ต้มยำของเรารสชาติแบบอร่อยลงนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็รอให้มันเดือด อพอน้ำเดือดเดือดเลยแล้วเราถึงจะใส่ปลานะคะ ใส่ปลาแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลย ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่พริกใส่อะไร แล้วก็จะมีเกลือ น้ำปลา แล้วก็ผงรสดี อ่า แล้วแต่ใครชอบ ไม่ชอบใส่ตามใจเลยค่ะ มาแล้วค่ะเดือดแบบ อืม ได้ใจปุดๆๆๆแล้วทีนี้ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ ใส่ลงไปไม่คน เดี๋ยวเราจะหรี่ไฟลงนิดนึง ถ้าไฟแรงมัน พอมันไฟแรงมากๆ เนื้อปลามันจะแตก เดี๋ยวเราต้องหรี่ไฟให้มันปานกลาง ใส่ปลาลงไปแล้วก็ให้ปลาให้มันเดือดไม่ต้องคน ให้มันเดือดอย่างนี้แล้วเราก็ปรุงรส ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่พริกทอด ต้นหอมผักชีฝรั่ง โรยหน้าลงไปเลยค่ะ เพื่อความแซ่บหอมของเรานะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้สดแล้วจะโล่งคอเลย เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็จะใส่พริกเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนใส่พริกกันจ้า ใส่พริกจินดา ใส่พริกขี้หนูสวนให้มีกลิ่นพริกขี้หนู เวลาเปิดถุงออกมาแล้วมีกลิ่นพริกขี้หนูหอมๆ มันจะทำให้เราแบบ อื้อหือ โล่งคอเลยเวลาซดนะคะ อ่า ใส่ผักลงไปจ้า นี่คือขั้นตอนที่ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ พร้อมตักออกเสิร์ฟได้เลยนะคะ ถ้าชมคลิปแล้ว ถ้า เอ่อชอบหรือว่ายังไงก็กดไลค์ กดหัวใจ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินช่องของเราได้ทำช่องเป็นช่องทำกับข้าวนะคะ เพราะเราขายกับข้าวขายเมนูทุกอย่างมันจะมีทุกอย่างไปเรื่อยๆ รอติดตามชมว่าเมนูต่อไปของเราจะเป็นเมนูอะไรนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่หน้าตาต้มยำปลานิลของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า บอกเลยว่ารสชาติเด็ดมาก ไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวนะ อร่อยด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนื้อปลาเราเป้งๆเลย เอาทานให้จุกๆกันไปเลยจ้า นานๆจะมาทีค่ะ ต้มยำปลานิลออเดอร์ก็เลยปังนะคะ